กฎหมายใหม่ ตาบอดข้างเดียว รับบัตรผู้พิการได้แล้ว หลักเกณฑ์นี้เป็นอย่างไร และกลไกแตกต่างจากเดิมตรงไหนบ้าง ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับประธานวิชาการราชวิทยาลัยจักษุแพทย์แห่งประเทศไทย
ผู้พิการตาบอดที่จะสามารถได้รับบัตรประจำตัวคนพิการเพื่อรับสิทธิต่างๆได้ตามกฎหมายที่กำหนดในพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นต้นมานะครับได้กำหนดลักษณะของคนตาบอดซึ่งจะต้องประกอบด้วยหลักเกณฑ์สำคัญก็คือว่าเขาจะต้องมีตาที่เสียทั้งสองข้างนะครับโดยกำหนดว่าอาจจะเป็นตาบอดเลยหรือมีการมองเห็นที่เลือนรางตามเกณฑ์นะครับจึงจะสามารถออกใบเอกสารรับรองความพิการเพื่อไปขอรับบัตรประจำตัวผู้พิการได้
แต่ในหลักเกณฑ์การออกบัตรผู้พิการทางการเห็นฉบับใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เกณฑ์การรับรองเปลี่ยนไป ซึ่งต่างจากในอดีต
ในเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาเนี่ยทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้ออกประกาศกระทรวงที่กำหนดประเภทและหลักเกณฑ์ความพิการซึ่งในประกาศครั้งนี้เนี่ยยังคงกำหนดเกณฑ์ของความพิการทางด้านการมองเห็นเนี่ยเหมือนเดิมนะครับก็คือจะต้องเป็นการพิการของตาทั้งสองข้างจึงจะได้เอกสารรับรองความพิการนะครับแต่ในประกาศกระทรวงครั้งนี้เนี่ยได้มีการขยายขอบเขตที่จะช่วยเหลือผู้พิการที่อาจจะไม่ได้เข้าเกณฑ์ความพิการแบบเดิมไว้ก็คือสามารถที่จะนำเอกสารการตรวจตาซึ่งอาจจะมีตาบอดเพียงข้างเดียวอีกข้างนึงยังเป็นตาดีอยู่แต่ว่ามีข้อจำกัดในการดำเนินกิจวัตรประจำวันก็สามารถที่จะนำเอกสารที่เป็นใบรับรองแพทย์ไปพบเจ้าหน้าที่ของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เพื่อพิจารณาประกอบในการออกบัตรประจำตัวผู้พิการได้ครับ
ในการตรวจความพิการทางการเห็นโดยทั่วไปจักษุแพทย์มีวิธีการในการตรวจการมองเห็นได้ยังไงครับ
ตามเกณฑ์มาตรฐานของคนตาพิการหรือคนพิการทางการเห็นนะครับจะเป็นการตรวจตาข้างที่มองเห็นดีกว่าของคนไข้นะครับว่าตาข้างนั้นเนี่ยมีการด้อยประสิทธิภาพหรือความสามารถในการเห็นแย่ลงอาจจะแบ่งออกเป็นทั้งเรียกว่าตาบอดหรือตาเห็นเลือนรางโดยเน้นว่าจะต้องเป็นตาข้างที่เห็นดีกว่าแสดงว่าตาอีกข้างหนึ่งของเขาก็ต้องมีความพิการด้วยถึงจะเข้าเกณฑ์เรียกว่าเป็นคนพิการทางการเห็นตามมาตรฐานสากลและก็รวมทั้งตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องด้วยครับ
ดังนั้นต้องประเมินจากตาข้างที่มองเห็น ไม่ใช่ข้างที่มองไม่เห็น อย่างไรก็ตามคนที่มองเห็นด้วยตาข้างเดียว ก็มีข้อจำกัดในการใช้ชีวิตครับ
โดยทั่วไปแล้วเนี่ยข้อจำกัดของผู้ที่มีการมองเห็นที่แย่ลงของตาข้างหนึ่งหรือตาบอดข้างหนึ่งเนี่ยอาจจะมีความสามารถยังใช้ชีวิตประจำวันได้แต่อาจจะมีข้อจำกัดเพราะว่าการที่มนุษย์เราต้องมีตาสองข้างเนี่ยจะช่วยนอกจากทำให้การมองเห็นซึ่ง เห็นได้กว้างขึ้น นอกจากนั้นเนี่ยการมองเห็นความตื้นลึกของภาพหรือความเป็นสามมิติ มักจะต้องใช้ตาสองข้างช่วยกัน เพราะฉะนั้นผู้ที่มีความพิการของตาข้างหนึ่งก็อาจจะมีข้อจำกัด หรือข้อระมัดระวังในการดำเนินชีวิตประจำวัน ก็คือการมองเห็นตื้นลึก หรือการมองเห็นภาพสามมิติ หรือการมองเห็นในบริเวณข้างๆ อาจจะด้อยกว่าคนที่มีตาสองข้าง
ดังนั้นหลังจากมีประกาศฉบับใหม่จึงเป็นโอกาสที่คนที่ตาบอดข้างเดียวอาจจะได้รับสิทธิ์เช่นเดียวกับคนตาบอดสองข้าง
แม้ว่าในปัจจุบันการออกเอกสารรับรองความพิการทางการเห็นโดยจักษุแพทย์เนี่ยจะยังใช้เกณฑ์เดิมอยู่ แต่ในข้อ สิบสอง ของประกาศฉบับใหม่เนี่ยได้ขยายโอกาสสำหรับผู้ที่มีความพิการที่อาจจะไม่เข้าเกณฑ์เดิมนะครับ ก็คืออาจจะเป็นตาเสียข้างหนึ่งรวมกับมีข้อจำกัดอื่นๆ ในการดำเนินชีวิตประจำวันการไปพบจักษุแพทย์ จักษุแพทย์อาจจะพิจารณาออกเป็นใบรับรองแพทย์ทั่วไป ซึ่งผู้ป่วยหรือผู้พิการก็จะสามารถนำใบรับรองแพทย์นั้นเนี่ยไปเป็นเอกสารยื่นประกอบกับข้อมูลประกอบอื่นๆ เช่นปัจจัยที่มีผลต่อการดำเนินชีวิตประจำวันของเขา เพื่อให้ทางเจ้าหน้าที่ของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยได้พิจารณาว่าอยู่ในเกณฑ์ที่สามารถที่จะออกบัตรประจำตัวผู้พิการให้ได้หรือไม่
โดยจะต้องรอการจัดทำหลักเกณฑ์ตามประกาศใหม่
แต่อย่างไรก็ตามนะครับ อาจจะต้องรอให้มีการจัดทำคู่มือเกณฑ์การวินิจฉัยความพิการ ซึ่งทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยกำลังจัดทำอยู่จึงจะสามารถที่จะใช้เงื่อนไขนี้ในการออกบัตรประจำตัวผู้พิการให้ผู้พิการนั้นได้สำหรับผู้ที่มีความพิการของตาทั้งสองข้างตามเกณฑ์ก็สามารถที่จะไปตรวจกับจักษุแพทย์เพื่อรับเอกสารรับรองความพิการได้เหมือนปกตินะครับ
ติดตามกฎหมายอย่างใกล้ชิดเพื่อให้การรับสิทธิ์เป็นไปอย่างราบรื่นนะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์